ส่วนของตัวมักกะโรนีของเราก็น่าจะได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พองขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวซอสมะเขือเทศกันเลยค่ะ กุ้งสดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และอีกเช่นเคยค่ะ กับวันนี้เมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูง่ายๆ แต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำแน่นอนค่ะ กับเมนูในวันนี้ผัดมักกะโรนีกุ้งสดในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้กันเลยดีกว่านะคะ วัตถุดิบแรกนะคะก็จะใช้เป็นในส่วนของตัวเส้นมักกะโรนีข้อเล็กค่ะ กุ้งสดนะคะทำความสะอาดค่ะ ปอกเปลือกลอกเส้นดำล้างน้ำให้สะอาดซาวเกลือเพื่อลดความคาวของตัวกุ้งนะคะ ไข่ไก่ค่ะ แครอทนะคะ หอมใหญ่ค่ะ มะเขือเทศ ข้าวโพดอ่อน ต้นหอมซอยค่ะ ซอสมะเขือเทศนะคะ เกลือป่น ซอสหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และน้ำมันสำหรับผัดค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำในเมนูนี้นะคะ ไลลาฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆ แบบนี้ที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันพร้อมเป็นกำลังใจให้ไลลาทำคลิปดีๆ แบบนี้ตลอดไปด้วยนะคะ ตอนนี้เมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วจะรอช้ากันอยู่ทำไมคะ รีบไปลงมือทำผัดมักกะโรนีกับไลลากันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือขั้นตอนแรกในการทำมักกะโรนีกุ้งสดในแบบฉบับของ lailachillchill กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะทำการต้มในส่วนของตัวมักกะโรนีก่อนนะคะ ตอนนี้ก็วอร์มน้ำให้เดือดนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ ไลลาจะทำการใส่ในส่วนของตัวน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ละลายน้ำนะคะ และก็ทำการใส่ในส่วนของตัวมักกะโรนีลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มมักกะโรนีนะคะ ทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ ให้มักกะโรนีของเรานะคะ สุกนะคะ ที่เราใส่ในส่วนของตัวน้ำมันและก็เกลือลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้ในส่วนของตัวมักกะโรนีของเราเวลาต้มเนี่ยมันติดกันนะ ค่ะเราก็ต้มกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจาก 20 นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมา 20 นาทีแล้วนะคะในส่วนของตัวมักกะโรนีของเราก็น่าจะได้แล้วนะคะตอนนี้ก็พองขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวไลลาจะทำการปิดแก๊สเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะตักในส่วนของตัวมักกะโรนีค่ะขึ้นมาสะเด็ดน้ำน็อกในส่วนของตัวน้ำเย็นไว้นะคะจะทำให้มักกะโรนีของเรานะคะเนื้อเด้งดึงนะคะ นี่ค่ะมักกะโรนีของเราตอนนี้ก็แช่อยู่ในน้ำเย็นแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปในการผัดมักกะโรนีกุ้งสดกับไลลากันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็พร้อมที่จะลงมือผัดมักกะโรนีกุ้งสดกันแล้วนะคะตอนนี้ก็วอร์มกระทะนะคะกระทะของเราก็เริ่มร้อนแล้วใส่ในส่วนของตัวน้ำมันลงไปเลยค่ะแล้วก็ทำการนะคะเกลี่ยน้ำมันนะคะให้ทั่วกระทะนะคะ หลังจากที่เกลี่ยน้ำมันแล้วนะคะเราจะใส่ในส่วนของตัวนะคะแครอทลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าแครอทจะสุกยากนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอ่อนค่ะ และตามด้วยนะคะในส่วนของตัวกุ้งสดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ และหอมใหญ่ค่ะ เมื่อผักต่างๆสลดแล้วนะคะไลลาก็จะทำการเทในส่วนของตัวไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ และตามด้วยมักกะโรนีของเราค่ะเทลงไปเลย แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าเลยนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยค่ะ ไลลาได้ทำการแชร์ข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ เป็นเมนูง่ายๆแต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำกันเลยละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของตัวซอสมะเขือเทศกันเลยค่ะ ก็ผัดเลยนะคะ ผัดให้แห้งเลยนะคะ ช่วงนี้เร่งไฟแรงได้ค่ะ และตามด้วยนะคะ ในส่วนของตัวซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผัดเลยค่ะ หอมจริงอะไรจริงค่ะ พอเราผัดมาได้จนมักกะโรนีของเราแห้งแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ พอมะเขือเทศเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะโรยในส่วนของต้นหอมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้าเลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดมักกะโรนีกุ้งสดในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ พร้อมจัดเสิร์ฟใส่จานแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดมักกะโรนีกุ้งในแบบฉบับของ lailachillchill เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เมนูนี้ชิลสมชื่อไหมคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถลองทำกันดูได้เลยค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากวัตถุดิบก็สามารถหาซื้อทั่วไปได้ตามท้องตลาดเลยนะคะ ดูสิคะสีสันน่ารับประทานมากๆเลยแบบเนี้ยตอนนี้กลิ่นมันยั่วแต่อยู่ที่ปลายจมูกไลลาแล้วค่ะ แบบนี้ทำให้ไลลาจะต้องชิมแล้วล่ะค่ะ ว่ารสชาติในวันนี้ผัดมักกะโรนีกุ้งรสชาติจะครบรสมากน้อยแค่ไหนมาค่ะ มาชิมมาพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ กุ้งตัวเน้นๆนะคะ มาค่ะ ชิมก่อนไม่รอแล้วนะคะ สุดยอดเลยค่ะ หอมนะคะ หอมในส่วนของตัวซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็พวกผักต่างๆที่ใส่เข้าไปเนี่ยกลิ่นมันเย้ายวนใจมากๆเลยแบบนี้ไลลาต้องขออนุญาตนะคะ ไปทานให้หมดจานเลยละกันค่ะ ไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ